ผมตกใจมากๆ ตอนที่รู้ว่าเขาอยากจะย้ายทีมแบบฟรีๆ มันน่าผิดหวังมาก เพราะคิเลียนเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยม เป็นสุภาพบุรุษตัวจริง กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม เอ ที Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอล และกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลย มีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในวันนี้ก็ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกของเรากันเลย เชลซีสนใจคว้าตัวเปาโล ดีบาล่าจากโรม่าเพื่อเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ ซึ่งทางของเชลซีนะครับได้เจรจาเพื่อคว้าตัวเปาโล ดีบาล่าแนวรุกของโรม่าหลังโปเชตติโน่นะครับต้องการตัวนักเตะร่วมชาติมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ซึ่งทางสิงห์บลูหรือเชลซีนะครับทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เปิดการเจรจาตัวแทนของเปาโล ดีบาล่าเพื่อหารือเกี่ยวกับการย้ายทีมของสตาร์โรม่าเนื่องจากโปเชตติโน่กุนซือคนใหม่ของเชลซีนะครับมีความกระตือรือร้นที่จะพานักเตะร่วมชาติของเขามาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และสิงห์บลูได้ทำการเริ่มเจรจาหลังจากที่เรียนรู้เงื่อนไขการต่อรองราคาที่ระบุไว้ในสัญญาแข้งรายนี้ที่สตาดิโอโอลิมปิโก ซึ่งทางนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สิบสอง ล้านยูโรหรือ สิบจุดสาม ล้านปอนด์โดยเจ้าตัวนะครับใช้เวลาเพียงฤดูกาลเดียวที่โรม่าหลังจากที่ย้ายออกจากยูเวนตุสแบบไร้ค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ขณะที่เดซานติสนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีได้ระบุว่าเชลซีได้เพิ่มดิบาล่าเข้าในรายชื่อภายใต้คำสั่งของโปเชตติโนและสิงห์บลูกำลังประเมินแนวคิดเพื่อเพิ่มแข้งรายนี้เข้ามาในทีมไม่มีนักเตะเชลซีคนใดทำประตูได้เป็นสองเท่าในฤดูกาลที่แล้วในทางกลับกันดิบาล่ายิงได้ สิบแปด ประตูให้กับทางโรม่า เรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปของเรากันเลยนะครับสเปอร์เล็งอัดค่าเหนื่อยเพิ่มเพื่อรั้งแฮร์รี่เคนล่าตะข่ายต่อ ซึ่งทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เปิดแผนพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยเพิ่มเพื่อต่อสัญญากับแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวความหวังให้อยู่กับทีมต่อไป หลังจากที่เคนนะครับมีหลายทีมเลยที่สนใจไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองอีกทั้งสัญญาของกัปตันทีมชาติอังกฤษก็ได้เข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วโดยที่ผ่านมานะครับบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่สนใจและแสดงท่าทีที่จะดึงเคนไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าด้วยการยื่นข้อเสนอถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาในที่สุด ล่าสุดทาง The Guardian สื่อดังของในอังกฤษได้รายงานว่าสเปอร์พยายามรั้งตัวดาวซัลโวตลอดกาลของทีมด้วยการเตรียมยื่นสัญญาใหม่พร้อมอัดค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่รับอยู่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าตัวของนักเตะเองยังไม่มีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาใหม่ในตอนนี้ทำให้โอกาสย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์ยังคงเปิดกว้าง และเรามาต่อกันทางฝั่งของฝรั่งเศสกันบ้างนะครับผมก็เป็นเรื่องสุดท้ายของเราแล้ว ประธานสโมสร เปแอสเช ย้ำไม่ปล่อยเอ็มบัปเป้ย้ายฟรีอย่างแน่นอน ซึ่งทางของประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือ เปแอสเช ได้เปิดเผยว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้จะมีเวลาอีกสองสัปดาห์ในการตัดสินใจถึงอนาคตและจะไม่ถูกปล่อยออกจากสโมสรแบบฟรีๆในซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอน คีเลียน เอ็มบัปเป้เหลือสัญญาอีกเพียงปีเดียวเท่านั้นและเขาก็ออกมาเปิดเผยว่าจะค้าแข้งอยู่กับสโมสรฝรั่งเศสต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลก่อนที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง อย่างไรก็ตามนะครับทางประธานสโมสรได้ยืนยันว่าเขาจะไม่ปล่อยดาวรุ่งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในปีหน้าเด็ดขาดและพร้อมที่จะขายนักเตะในซัมเมอร์นี้ถ้าหากเขาปฏิเสธที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ เรามาปิดท้ายด้วยคำกล่าวของประธานสโมสรที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อกันนะครับ เราอยากให้เขาอยู่ต่อแต่เขาจะไม่ย้ายแบบฟรีๆอย่างแน่นอนมันเป็นข้อตกลงปากเปล่าของเรา ผมตกใจมากๆตอนที่รู้ว่าเขาอยากจะย้ายทีมแบบฟรีๆมันน่าผิดหวังมากเพราะคิเลียนเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมเป็นสุภาพบุรุษตัวจริงและการย้ายออกไปแบบฟรีๆทำให้สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสอ่อนแอลงมันไม่ใช่ระดับของเขาและเมื่อผมได้รับรู้ข้อมูลนี้ผมรู้สึกตกใจและผิดหวังมาก นั่นคือเหตุผลที่เขาต้องตัดสินใจในสัปดาห์หน้าหรืออย่างช้าที่สุดก็ในอีกสองสัปดาห์ถ้าเขาไม่อยากจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ประตูก็พร้อมเปิดกว้างมันเป็นแบบนั้นสำหรับเขาและสำหรับคนอื่นๆไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสรแม้แต่ผมเองมันชัดเจนมาก ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ